พระอาจารย์คะมีคนที่เขาเป็นโรคแพนิคอะค่ะ แล้วเขาใช้การดูลมหายใจ แล้วเขาถามว่าจะต้องปรับลมยังไงคะ เพราะว่าบางทีหายใจไม่ออก
คนที่เป็นแพนิคพระอาจารย์แนะนำให้ ระลึกถึงพระรัตนตรัยไว้ก่อนนะ ก่อนที่จะใช้การดูลม การระลึกถึงพระรัตนตรัยเนี่ยแพนิคเนี่ยมันมักจะอาศัย ความวิตกหรือเปล่า มันเป็นโรคแบบไหนอาศัยความวิตกความกังวลความเครียดอะไรใช่ไหม
ค่ะ
สิ่งเหล่านี้มันจะเป็นอารมณ์ที่เกิดร่วมกันกับจิต ฉะนั้น ให้เริ่มที่จิตเราระลึกถึงพระรัตนตรัยไว้ย้ำย้ำซ้ำซ้ำพุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐข้าพเจ้า ธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐข้าพเจ้า สังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐข้าพเจ้า ย้ำย้ำซ้ำซ้ำอย่างเนี้ย อาจแพนิคอาจจะไม่ได้หายไปแต่จะอาจจะสามารถทำให้สงบระงับได้การสงบระงับเนี่ย มันทำให้เรามีสติตั้งตัว ต่อเรื่องราวที่ส่งผลให้เรา ตอบสนองในความเป็นแพนิคนี้ขึ้นมา เราลึกถึงพระรัตนตรัยไว้ อย่าพยายามกดข่มอารมณ์อย่าพยายาม ปรุงแต่งเรื่องที่เครียดคืออย่าคิดต่อเรื่องที่เครียดรับรู้อารมณ์ที่เครียดรับรู้อารมณ์ที่วิตกกังวลแล้วพยายามทักจิตทักอารมณ์แต่ไม่ได้ไปทักเพื่อให้มันหาย แต่เราจะทักเพื่อให้การรู้อารมณ์ที่เกิดขึ้นกับจิตของเราถ้าเราทักอารมณ์เพื่อให้รู้อารมณ์ที่เกิดขึ้นกับจิตของเราเนี่ย มันก็จะช่วย
พระไตรปิฎกมีกี่หน้าคะพระอาจารย์
พระไตรปิฎกมีทั้งหมดเก้าสิบเอ็ดเล่ม
โอ้ my god
คือหน้าไม่ต้องพูดถึงนะเราก็เห็นอยู่แล้วเป็นปึกๆอ่ะ
ค่ะ
หน้าพระไตรปิฎกนี่คือ <laughs> หนาอยู่แล้ว
อืม โอเคค่ะ
แต่อ่านไม่ต่ำกว่าสามรอบ แม้ปัจจุบันนี้ถ้ายังมีเวลาพอจะอ่านพระอาจารย์ก็จะอ่านแต่ช่วงเวลาช่วงนี้ไม่ค่อยจะมีจริงๆอยากจะสืบค้น ออกมาเป็น เป็น ที่มาที่ไปของพระสูตรแต่ละสูตรแต่ละเรื่องเพื่อผูกโยงองค์ความรู้ให้เราได้เข้าใจว่าเราควรจะมีความรู้ความเข้าใจ ในแบบคำสอนที่มีอยู่ในพระไตรปิฎกที่ควรจะเข้าใจให้ตรงจริงๆว่าเป็นแบบไหนอย่างไร เนี่ย
อืม
ส่วนมากเราศึกษาพระไตรปิฎกกันจดจำเพื่อที่จะเอาไปท้วงติง กล่าวโทษคนนั้นผิดคนนี้ไม่ผิดแบบนั้นแบบนี้ เนี่ยนะมันเราเราอยู่เราอยู่อย่างแค่นี้อยู่เรายังไม่ก้าวไปถึงองค์ความรู้ที่ใช้พระไตรปิฎก ให้เกิดประโยชน์ ทางด้านการปฏิบัติหรือทำให้เกิดการขัดเกลาหรือพัฒนาหลักการศาสนาของเราเนี่ย ไปสู่ในจุดที่เป็นองค์ความรู้จริงๆเพราะว่าหลายคนที่เข้าไปไม่ถึงพระไตรปิฎกเนี่ย เอ่อ เขาแทบจะไม่เข้าใจองค์ความรู้ที่เราเขาควรจะได้รับมันเลยถูก ทำให้รับรู้พุทธศาสนาแบบทำตามๆกัน บอกต่อๆกันหรือเข้าใจแบบนั้นแบบเดียวกัน อย่างเนี้ยอยู่อย่างเงี้ยมาโดยตลอด
อืม